สบายดีสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ก็ วันนี้นะคะหนูไม่สบายนะคะ เสียงก็จะเปลี่ยน <coughs> เสียงก็จะ แหบๆแล้วก็เหมือนเสียง ใหญ่ๆนะคะ คือเมื่อวานนี้นะคะ หนูอ่ะกำลัง หนูอ่ะมีสายเรียก โทรมา เพราะว่าโทรมาจากเอ่อ อยู่ที่รังสิตร้านที่ หนูอะไปซื้อกล้องใช่ไหมคะ หนูก็เลย อ่า มัดจำไว้หนึ่งพันนะคะทุกคนมัดจำไว้ก่อนหนึ่งพันก็คือจองไว้หนึ่งพันบาทค่ะ แต่ค่าตัวกล้องอะประมาณสองหมื่นกว่าบาทแพงมาก หนูก็ยืมตังค์แม่มา <laughs> หนูก็ยืมตังค์แม่มาแล้วก็จะไปซื้อ แล้วค่อยหาตังค์ใช้แม่ อ่ะคือ หนูอ่ะก็เลย เขาโทรมาบอกว่าของมาถึงแล้วนะคะ เพราะว่าที่หนูมาจำไว้เพราะว่าตอนที่หนูไปซื้ออ่ะของมันหมดค่ะ ฉะนั้นอ่ะ ของหมด เขาก็เลยให้มาจำไว้ เพราะว่าถ้าของมา ถ้ามันเหลือเขาก็จะปล่อยขาย ถ้ามาจำไว้ก็จะเอาไว้ให้คุณอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วหนูก็มาจำไว้หนึ่งพันบาทนะคะ แล้วก็แม่ก็โอนเงินกีบเพื่อมาแลกเป็นเงินบาทนะคะ ก็ค่าธรรมเนียมสูงมาก ค่าธรรมเนียมแพงมากๆเลยนะคะ คือโอนจากเงินกีบมาเป็นเงินบาท ค่าธรรมเนียมคือแพงมาก แต่ว่าเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเสียงน้ำนี่คือฝนตกนะคะ ฝนตก ตอนนี้ก็พยายามโทรหาแท็กซี่อยู่เพราะว่า หนูก็บอกว่า หนูจะไปเอากล้องวันนี้ ใช่เมื่อวานน่ะ หนูว่าจะไปเอากล้อง แต่ว่า เมื่อวานนี้มันเกิดเรื่องขึ้นก็คือว่ารถบัส ที่เป็นเอ่อพาน้องๆนักเรียนไปทัศนศึกษาแถว เอ่อเวียรังสิตใช่ไหมคะทุกคนแถวนั้นน่ะ มีเกิดเหตุไฟไหม้แล้วก็น้องๆแล้วก็คุณครูอาจารย์ก็ได้เสียชีวิตไปด้วย และหนึ่งในนั้นก็มีนิสิต ที่เอ่อเป็นวิทยาเขต อุทัยธานีของมจรด้วยนะคะ ที่ได้เสียชีวิตไปก็หนูรู้สึกใจหายมากแล้วแบบ เห็นพี่คิมตอนนั้นเมื่อวานนี้พี่คิมเดินทางจากกรุงเทพมาพี่คิมก็เจอในช่วงเหตุการณ์ แต่ว่าช่วงนั้นก็คือไฟกำลังไหม้รถอยู่เลย แล้วพี่คิมก็เห็น แล้วพี่คิมก็บอกว่าถ้าตุ๊กตาจะไปวันนี้อ่ะไปไม่ได้หรอกเพราะรถมันติดมาก ถ้าไปงานก็ต้องไปพรุ่งนี้ก็คือวันนี้เนี่ยแหละ คือเรื่องอ่ะคือเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะคือเมื่อวานใช่ไหมคะ หนูเห็นแล้วหนูแบบเข้าไปดูใน TikTok Facebook คือทุกสิ่งทุกอย่างใน YouTube ทุกอย่างอ่ะเขาแชร์มาแบบเต็มเลย หนูไม่กล้าที่จะแบบเข้าไปดูแบบในเฟซเลย แล้วขนาดหนูทำ YouTube หนูส่วนมากจะเข้าแต่ YouTube แล้วหนูก็เข้า YouTube ไปก็เจอแต่เรื่องเนี้ย หนูรู้สึกแบบสงสารน้องๆมาก แล้วหนูอ่ะกำลังหนูก็เลยอ่านเข้าไปอ่านไปอ่านว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงใช่ไหมคะ คือทุกคนเชื่อไหมว่าตอนหนูอ่านนะคือน้ำตาหนูไหลไหลออกมาเลย เพราะว่า หนูสงสารมากแล้วหนูก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดแบบขึ้นแบบนี้แล้วหนูสงสารเด็กๆสงสารคุณครูสงสารทุกคนมากๆเลย คือน้องๆกำลังไปทัศนศึกษากันใช่ไหมคะแล้วแบบ ก็เจอแบบนี้นะคะก็สงสารคนเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยที่แบบ สูญเสียลูกไปแล้วก็สงสารคนที่เรารักด้วยใช่ไหมคะขนาดหนูแบบ ไม่รู้จักกับเด็กๆหรือคุณครูน้องๆอะไรเลยแต่เห็นแล้วมันก็สะเทือนใจมากๆเลยค่ะแล้ว หนูก็รู้ตอนที่ว่าพี่คิมบอกว่าเออมันเกิดเหตุไฟไหม้พี่คิมก็ส่งรูปอะไรมาให้ดูใช่ไหมคะ หนูเห็นแล้วหนูสงสารมากมากๆเลยค่ะทุกคนแล้ว เมื่อวานก็เลยไม่ได้ไปรับกล้องไม่ได้ไปเอากล้องนะคะ นั่นแหละก็เลยเป็นวันนี้แทนแต่แต่ว่าตอนนี้ก็โทรหาแท็กซี่ไม่ได้นะคะทุกคนแล้วก็ไม่สบายด้วยแล้ว เมื่อเช้านี่คือไม่มีเสียงเลยเมื่อเช้านี่คือแบบพูดอะไรลำบากมากก็แบบเวลาพูดกับพี่ปูนะต้องแบบกระซิบพูดพูดกับพี่คิมก็ต้องแบบกระซิบพูดเพราะว่าพูดดังก็ไม่ได้มัน ถ้าพูดดังนี่คือคอแหกไปเลยแต่ถ้าพูดช้าๆพูดค่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบฟังออกอยู่แต่ถ้าหนูพูดแบบเสียงดังปึ๊บเสียงหนูจะหายเลยทันที ใช่ถ้าหนูขำปึ๊บเสียงหนูก็จะแบบเป็นอ้าวแหะอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบโอเคขอไม่พูดมากแต่ก็เจ็บคอนะแต่ว่า คืออาจจะไม่ได้ค่อยทำคลิปให้ทุกคนดูไงคะก็เลยแบบ แต่หนูดีใจเพราะว่าหนูจะได้กล้องตัวใหม่ก็เป็นตังค์ที่ยืมมาจากแม่ <laughs> ก็ใช้เป็นเงินกีบ บางคนบอกว่าทำไมไม่เอาเงินกีบซื้อ ก็ที่ไทยไม่รับเงินกีบนะคะที่ไทยไม่รับเงินกีบเงินอะไรก็ตามเวลาซื้อที่ไทยจะไม่รับจะรับแค่เฉพาะที่เป็นเงินไทยเท่านั้นนะคะทุกคนฉะนั้นเวลาที่จะไปซื้อของอะไรต่างๆก็จะต้องเป็นเงิน เงินเงินบาทเท่านั้นนะคะก็ให้แม่แลกมานะคะแลกจากเงินกีบนะคะมาเป็นเงินบาทนะคะโอ้ยบอกเลยว่าค่าอัตราแลกเปลี่ยนนี่คือแบบแพงมากสูงมากมันต่างจากเอาเงินบาทนะคะไปแลกเงินกีบค่ะมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะคือถ้าเงินบาทใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าโอนไปทางแบบที่รับแลกเงินใช่ไหมคะหนึ่งพันบาทโอนไป หนึ่งพัน บาทจะ อ่า ก็คิดเป็นเงินกีบเขาก็จะ หักค่าอะไรก็ไม่รู้ประมาณสิบ สิบพันกีบต่อ หนึ่งพัน บาทค่ะทุกคนลองไปคิดดูว่า สิบพัน กีบเท่ากับกี่บาทนะคะ เขาก็จะหักประมาณนี้ค่ะก็น่าจะประมาณยี่สิบบาทหรือเปล่าคะ หนึ่งพัน บาทต่อยี่สิบบาทแล้วโอนมาทีเนี้ยมันหลายพันเนี่ยมันเป็นหมื่นใช่ไหมคะยืมตังค์แม่เป็นหมื่นแล้วก็เงินหนูเล็กน้อยแล้วก็เงินแม่ด้วยนะคะคือมันก็หลายหมื่นใช่ไหมแล้วคิดดูว่า เป็นหมื่นนะมันก็เป็นหมื่นกับสองหมื่นนะมันก็หลายพันเป็นเป็นสองเป็นสองหมื่นมันก็หลายพันอยู่เนาะทุกคนเนาะนั่นแหละถ้าเอาเงิน กีบนะมาแลกเงินบาทนะยิ่งจะค่า ค่าโอนเนี้ยมันก็เพิ่มขึ้นนะคะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้ฉะนั้นนะคะก็ที่ไทยไม่รับเงินมันไม่รับเงินกีบนะคะ คืออันเนี้ยเป็นคอมเมนต์จากพี่คนลาวช่วงที่หนูกลับลาวไปใช่ไหมคะที่แรกหนูตั้งใจว่าหนูจะไปซื้อกล้องเพื่อที่จะให้ได้ทันไปถ่ายคลิปที่ลาวเพราะว่าอยากให้คลิปออกมาดีๆเพราะว่าโทรศัพท์หนูมันไม่ค่อยโอเคในการที่แบบพูดออกไปเพราะว่าถ้าหนูซื้อกล้องไอ้นั้นมามันก็จะมีไมค์ที่เฉพาะตัวมันก็จะดีโทรศัพท์หนูมันใช้มันเคยใช้ไมค์แล้วมันไม่โอเคมันไม่ดีค่ะทุกคนหนูก็เลย ตัดสินใจซื้อกล้องแล้วก็พยายามที่จะหาตังค์จาก กล้องตัวนั้นให้ได้มากที่สุดนะคะ จะได้ตังค์ไปคืนแม่ด้วยแล้วก็เอ่อเวลาพูดหรือว่าถ่ายทำคลิปก็จะได้ออกมาดีๆนะคะเพื่อว่าถ้าคลิปออกมาไม่ดีทุกคนก็ไม่อยากดูใช่ไหมคะหนูก็เลยอยากที่จะให้คลิปออกมาดีๆจะได้ทุกคนก็จะได้ดูแบบสะดวกสบายลื่นหูหน่อยนะคะก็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 จะออกมาในทางที่ดีด้วยนะคะใช่ค่ะก็ ยังไงก็ตามนะคะว่าพี่คนลาวใช่ไหมคะกับเราไปพี่คนลาวก็ถามว่าเอ้าทำไมไม่ซื้อกล้องเห็นไปดูกล้องก็ พี่พี่เขาบอกว่า อ่าใช้เงินกีบซื้อเลยอะไรประมาณนี้หนูก็บอกว่าเงินกีบซื้อไม่ได้ค่ะพี่คือที่ไทยเขาไม่รับเงินกีบค่ะใช่ ที่ไทยเขาไม่รับเงินกีบที่ไทยก็จะรับแค่เงินบาทใช่ไหมคะที่ไทยรับแค่เงินบาทไม่รับเงินกีบค่ะฉะนั้นก็เลย ที่ไทยไม่ว่าจะเงินอะไรก็เขาไม่รับใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าเคยทำทดสอบแบบเอาเงินกีบไปซื้อของแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่รับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเก็บไว้อะได้อยู่เก็บไว้เป็นขวัญถุงได้อยู่แต่ว่าถ้าจะเอามาซื้อเป็นสินค้าแลกเป็นสินค้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าที่ไทยเขาก็ไม่รับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ารับไปก็ไม่สามารถที่จะเอาไปซื้อต่อได้นะคะเขาบอกว่าถ้าอยากจะซื้อก็ต้องเอามาแลกเป็นเงินบาทก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าจะต่างจากที่ลาวนะคะที่ลาวก็จะรับเป็นเงินบาทด้วยเงินหยวนก็รับเงินดอลลาร์ก็รับค่ะทุกคนแต่ว่าส่วนมากที่รับก็จะเป็นร้านค้าใหญ่ๆที่รับค่ะแต่ว่าถ้าเป็นร้านค้าเล็กๆตามชนบทเขาก็ไม่รับเพราะว่ามันเป็นร้านเล็กๆน้อยๆไม่รู้จะเอาเงินพวกนั้นไปไปไปใช้ยังไงนะคะทุกคนส่วนมากก็จะรับเป็นร้านค้าใหญ่ๆที่เขาแบบรับซื้อของเยอะๆอ่าเป็นร้านค้าที่รับของมาจากต่างประเทศจะเป็นส่วนประมาณนี้มากกว่าค่ะใช่ ก็โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็หนูส่งกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะที่ อ่ารอดจากไฟไหม้รถบัสในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคน พ้นขีดอันตรายนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กแล้วก็อาจารย์ด้วยถ้าพูดถึงทีไรนะหนูเข้าไปดูรูปเข้าไปดูเฟซอะไรทีไรน้ำตาหนูไหลทุกทีเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สงสารสงสารมากแล้วหนูเข้าไปเจอ TikTok หนึ่งที่แบบว่าพี่เขาได้ถ่ายแล้วลงใน TikTok คือเด็กคนนั้นน่ะเขาอะผมไหม้แล้วก็ผิวลอกด้วยค่ะแล้วเห็นคุณครูเขาอุ้มมาจากเหตุที่เกิดไฟไหม้ หนูเข้าไปดูใช่ไหมคะแบบโอ้โห แบบ อีตนเด้ อีตนแฮงแบบ อีตนน้องๆแฮงทุกคนแบบเห็นแล้วอีตนแฮงแบบ ตั้งแต่ในเมืองไทยมานี่เป็นอันนี้เป็นเหตุการณ์แรกเลยที่แบบหนูเห็นแล้วแบบ หนูเห็นทุกเห็นทีไรแล้วหนูร้องไห้ทุกทีคือสงสารสงสารน้องๆมากค่ะทุกคนสงสารจริงๆแล้ว แต่ว่าตอนนี้เมื่อวานรถติดมากด้วย แล้วก็หนูไปเอากล้องไม่ได้ วันนี้ก็เลยจะไปเอากล้องค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่าจะผ่านในเหตุการณ์ไหม ถ้าผ่านก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ แต่ถ้าไม่ผ่านก็เขาน่าจะเคลียร์พื้นที่แล้วถนนแล้ว เพราะว่าอ่ะมันเป็นถนนเส้นทางในการเดินทางเนาะก็เลยแบบต้องเคลียร์ให้เร็วที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงการรถติดพวกนี้ด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงในการเดินทางที่แบบรถติดใช่ค่ะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเตขอตัวไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็พยายามให้ตัวเองหายเร็วเพราะว่าพรุ่งนี้ก็สอบข้อสอบกลางแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาในคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย